คนเป็นมะเร็งห้ามทานขนมปัง จริงเหรอ เดี๋ยวฟังคำตอบกันครับ สวัสดีครับ รู้สู้มะเร็งกับผมหมอหมูนะครับ เป็นอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตนะครับ ที่มักจะถามกันในกลุ่มคนที่เป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็มีการส่งต่อกันนะครับว่าคนที่เป็นมะเร็ง ไม่ควรจะทานขนมปังนะครับ ผมก็พยายามไปหาคำตอบมาว่า เอ๊ะ ทำไมถึงห้าม เดี๋ยวลองค่อยๆติดตามดูด้านในนะครับ เท่าที่ผมพยายามจะหาเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงมีความเชื่อ ว่า คนเป็นมะเร็ง ห้ามทานขนมปังนะครับ เท่าที่พยายามหามาได้เนี่ยก็คือว่า น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของยีสต์ ซึ่งยีสต์อันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ ขนมปัง มันมีความอร่อยมากขึ้น คือยีสต์มีส่วนที่จะทำให้ขนมปังมันฟูมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็จะกังวลใจว่าไอ้ยีสต์นี่แหละ อาจจะไปทำให้ส่วนของมะเร็งมันกำเริบนะครับ จริงๆต้องบอกว่า ความเชื่อเนี้ย ผิด ไม่ใช่เลยครับนะฮะ ยีสต์ที่เอามาทำขนมปัง ไม่ได้มีอันตรายต่อมนุษย์ นะครับ แล้วที่สำคัญเวลาที่เขาอบขนมปังแล้วเนี่ยยีสต์นั้นก็โดนทำลายไปเอง เหมือนกับเชื้อโรคที่โดนทำลายไปนั่นแหละครับ มันไม่ได้ มีอันตรายต่อร่างกายเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็ง ก็สามารถทานขนมปังได้ แล้วผมก็แปลกใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนอย่างที่ผมเคยตอบอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะคงได้รับทราบคำตอบนี้ไปแล้ว ผมก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วคนที่เป็นพวก ชนชาติอย่างเช่นพวกฝรั่ง นะครับ เขาทานขนมปังเป็นหลัก เหมือนเราทานข้าวเนี่ยครับ เคยเห็นคนไข้ ที่เป็นชาวต่างชาติ เอาง่ายๆเป็นฝรั่งนั่นแหละ เคยเห็นเขาเนี่ย เลิกกินขนมปังหันมาหุงข้าวกินไหมครับ มีไหมครับ ถ้ามีบอกด้วยนะครับ ถ้าไม่ใช่ความชอบส่วนตัวนะ หมายความว่าเขาถือปฏิบัติกันเลยอะนะ ช่วยแจ้งผมด้วย เท่าที่ผมรู้มาไม่มี เพราะมันไม่เกี่ยวไงครับ ถ้ามันเกี่ยวจริงๆเนี่ย เขาสั่งเลิกทานขนมปังกันหมดแล้วครับ แล้วทำไมประเทศไทยของเราเนี่ย ที่รับประทานข้าวเป็นหลัก ขนมปังเนี่ย เรียกว่าเป็นอาหารรองๆ คงหาน้อยนะครับ แต่อาจจะมีบ้าง แต่ผมเชื่อว่าน้อยที่รับประทานขนมปังเป็นอาหารหลักเลย ส่วนใหญ่เรารับประทานข้าวครับ เพราะฉะนั้นขนมปังส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนกับเป็นของทานเล่นเหมือนเป็นขนมซะมากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ได้มีผลเลย ขนาดฝรั่ง เขาทานขนมปังเป็นอาหารหลักเลย เขายังไม่ห้ามเลย แล้วทำไมเราถึงห้ามอะครับ มันเกี่ยวกันเหรอ ลองตั้งข้อคิด ลองตั้งสติ นึกดูดีๆว่าจริงๆแล้ว มันใช่เหรอ สำหรับคลิปนี้ก็คงทำให้หลายคนสบายใจได้นะครับว่าท่านสามารถรับประทานขนมปังได้ครับ ไม่เกี่ยวกับโรคท่านเลย แต่ ก็มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะครับ เนื่องจาก ขนมปังส่วนใหญ่ของบ้านเราอะนะ เอาเป็นว่า ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นขนม อาจจะมีบ้างที่เป็นของคาว ส่วนใหญ่เป็นขนมแล้วก็มักจะมีส่วนประกอบของนมเนยน้ำตาลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราน้ำหนักขึ้น อาจจะทำให้เราถ้าเราบริโภคมากๆ เป็นเวลาบ่อยๆนานๆนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาตรงนั้น แต่ว่ามันเป็นเรื่องของโรคอื่นที่เป็นโรคร่วมนะครับ ที่ต้องพึงระวังนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันมีผลกระทบกับมะเร็งนะครับ ก็เป็นแค่ข้อเตือนเฉยๆนะครับ สำหรับคนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ สามารถแบ่งปันให้กับคนที่ยังมีความเชื่อ อย่างนี้นะครับ เขาจะได้มีความสุข กับการรับประทานอาหาร ไม่ใช่ห้ามไปสักทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเราฟังทุกอย่าง เราได้ยินมาทุกอย่าง เราแทบจะทานอะไรไม่ได้เลยสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็ง เพราะว่ามีคนห้ามหมดทุกอย่างเลยนะครับ ผมก็พยายามจัดทำ วิดีโอมาแล้วหลายๆตอนนะครับ จะพูดถึงอาหารที่คนมักจะชอบห้ามนะครับ ว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับ ท่านสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ในช่องทางต่างๆ ที่ผมแชร์ไว้ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ในกลุ่ม ใน YouTube นะครับ ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถดูและศึกษา แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้กับผู้ที่ยังเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่ ให้เขาสบายใจ แล้วก็ให้เขาสามารถบริโภคได้ชีวิตเขาก็จะเป็นสุขมากขึ้นครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ